เออ หนูกลัวติดจังเลย กลัวติดอ่างจังเลย
ปวดนอนกินแล้วเถอะ
สวัสดีค่ะ ทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะ เป็นเสื้อของหมูดาวค่ะ มีหลายแบบหลายลายนะคะ ตามใจ เอฟ ซี เลยค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ที่เพจ พลายดาวมงคล หรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง มีทั้งเสื้อขาวเปล่าและก็แขนน้ำเงินนะคะ สนใจทักเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูดาวมีสติกเกอร์หลายแล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ ทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะคะ วันนี้มาดูลูกหมูสามตัวเล่นน้ำค่ะ เอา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 
ปีใหม่ประเด็นแล้วก็ปีใหม่
น้ำกระจายค่ะ ขามแดน
เพื่อนเพื่อน
โอ้ตีกัน
นี่แลนเด้อแลนน้ำกลนบ่ทันได้เลยนี่ แลนน้ำน้ำไปบ่พอเลยเด้อนี่ แม่วันนี้ไม่เจอป้าด้วยป้าอีพีมาจาก
มาจากขอนแก่นนะคะ
ใช่ไหม
วันนี้คุณป้าซื้อผลไม้มาฝากเดอะแก๊งของเรานะคะ มีผลไม้มีแตงกวา มีสับปะรด มี แคนตาลูป มีข้าวโพดนะคะ ให้เดอะแก๊งเราด้วยต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ
มี
ต้องขอให้ท่านพบแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะคะ
เป็นความยินดีมากครับ
เงินไหลกองทองไหลมาค่ะ
นะแม่เป็นความยินดีมากวันนี้พวกเราชาวช้างได้มาต้อนรับเนาะต้อนรับ เอฟ ซีที่มาเยี่ยมแล้วก็เล่นน้ำให้แฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี ได้ดูด้วย เนาะแล้ว
ค่ะต้องขอขอบคุณเจ้าของอ่างด้วยนะคะ จากกทมนะคะ
อืม
ที่แกบอกว่าให้เป็นของขวัญวันเกิดหมูดาวเนาะ ให้ก่อนวันเกิดหมูดาวค่ะ
ใช่แล้ว
ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ
แกไม่ประสงค์ออกนามใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ อ่างสปาของหมูดาวนะคะ หมูดาวงอนแล้วค่ะนู่นไปนู่นแล้วค่ะนี่
เหนื่อยมั้ง ดาวดาว ดาวพี่รักเล่นแล้วนี่
เออ
เฮ้ยย่านย่านอยู่มีใบยังย่าน
กันละบ่หารเขา ขาเงาก็มีแต่ว่าหารเก่า
เอ๊ะดาวดันออกแล้วเอาแล้ว
โอ้ดันพี่เลิศรักดูดูดูเมืองส้นพีเลยเนาะ <laughs> ส้นซ้ำส้นพีปีใหม่เลยอ่ะ หวงแห้ง เดี๋ยวที่ตัวเองไปเล่นบ้านเขาเถอะเดี๋ยวเขาจะไม่ให้เล่น โอ้เต้าเต้า เฮ็ดรู้
เตะ เตะปีใหม่เนาะ
โอ้ยต้อง
ดาวตีดับแกงกันเรียบ่
ดาวดาวพอจะการไปสอบนะลูก
ดู
โอ้ กระมังอันนี้ เอฟ ซี ภูมิใจมากนะมั้ง ได้เล่นทั้งบ้านเลย
ยังขาดสาวอุ้มบุญนะคะ วันนี้พ่อสาวอุ้มบุญติดธุระนะคะ
ดาว
ไม่ได้พาอุ้มบุญมาเล่นอาบอบนวดกับ น้องดาวนะคะ เดี๋ยววันหลังค่ะเราโอกาสหลังนะคะ ให้พ่ออุ้มบุญว่างๆก่อนแล้วค่อยพาอุ้มบุญมาเล่นกับหมูดาวกับพี่ปีใหม่กับพี่เลิศรักนะคะ
ให้พี่เลือรักนอนแน่ลูกเออนั่น มึงดันดาวออกไปยังกับมึง คนด่าก็ ประกันในเป็นดาวปุ่นหรอวะจะคอยมาเล่น ตอนนั้นตอนน้อยๆกินน้อยๆที่ดี ก็เอาแบบผมยังไงด้วยเดี๋ยว
โอ้ยอย่าเบียดพี่ลูกพี่เลยน้ำ
เอามาหรอก เขาได้ตะหลังเขาได้ตะหลัง แต่ว่าหอดคำนี่ที่ปีจะเด็กเขาขา ด่าออกมา ด่าจะเด็ก
พี่ปียังไม่ได้ลงสักขาเลยนะอ่างใบนี้น่ะ
เดี๋ยวรักรัก
โอ้ใครตดโอ้ดาวตดหวงอ่างค่ะ ตดดังปูดบัดนึง
ดาว
ดาว
กระบะเกินเนาะ เฮ้ยเอาไม่ยัง
อืม
เอาไปเอาเอารุ่น
ดาวดาว
เอาวะเนาะ
เอาปีใหม่เอาลูกเอาเฮ้ย
อย่าไปว่างใส่นั่นพ่อว่างมองแห้งๆ
เออเออโอ้ เดี๋ยวรักเอาลูกเอา เมาเลย นี่ทางนี้ อันนั้นบอกจากอ่างเลยตัวนั้น
โอ้ยืนกินในอ่างอย่าหวงอ่างอย่าเขาลงก่อนเนาะ
โอ้ย อ่ะมีมงคลห้องเหรอ มีมงคลอยากมาเหรอวะ อืมมันมันไม่ไหล
น้ำนมไม่มี มันไหลไม่ค่อยดีน้ำนมแม่ไม่ค่อยมี ก็กินไม่ทันใจก็ร้อง
ครับผมไม่เล็กเขา เพื่อนเลยรักกันหมดเลย
โอ้ยดูเพื่อนเขาเล่นเลิศรักคุณน่ะกินคนเดียวเลย ไม่ไปเล่นเออ ไม่ไปเล่นกับเพื่อนค่ะเลิศรักกินอย่างเดียว หมูน้อยในอ่างใหญ่หรือเราจะเรียกว่า หมูใหญ่ในอ่างเล็กบอก <laughs> ปีใหม่ไปไหนกลับมา
กลับบ้านเหรอวะอยากกลับบ้านเหรอ ปีใหม่อยากกลับบ้านเหรอ
เอาสาวมาให้นวดสาวกับบ่นวดให้ผู้บ่าวแน่นอนยางเลาะยางเดียวเลยพี่ปีใหม่นี่ คือบ่นวดให้น้องดาวแน่ นวดได้แล้วนวดให้น้องดาวได้แล้ว เฮ้ยสร้างบ่มีหัวสร้างบ่มีหัวมีแต่ขี้โพ หัวหาย
เล่นน้องไหม นู่นน่ะ มันเล่นไปตามมวนเลย
เออหนูกลัวติดจังเลย กลัวติดอ่างจังเลย
มันบ่สนใจของกินเลย เออ ว่ายังไม่เต็มที่ ไป
เดี๋ยวไปหาซื้ออ่างไงกว่านี้ดาว อ่างนี้มันเล็กไป
อ่าเลยลากก็ติงเลยว่ะ
อ่าพี่เลิศรักเราได้กินกล้วย ไม่เคลื่อนที่ค่ะไม่เคลื่อนที่
ผู้สาวจะได้พี่แต่ว่ามายืนใกล้ผู้เบาน่ะ สาวเรารอปลารอดงอยู่บัด
เจ้าปีใหม่ในเจ้า คนปีใหม่บ่ได้สนใจยังเลย
ผู้สาวขาเลาะอย่างเดียวเราเขา
เดี๋ยวไปหาจับเอ้ยซอเอ้ย หาหน่อใหม่ดิ
อ้วนนอนกินแล้วเถอะ
ไป ไป
เดี๋ยวเราออกมาในนั้นอย่าไปหาแม่แป้ง
เล็บงู
ไปเนาะอ้วนเนาะ
เอาเขามาเขา เออเอาลองมึงแบบเขาก็มันไม่ก็ออก
ก็แล้ว
กำยังประกาศ
นั่นเรื่องเสียผม
ไปใส่นอเทวดาตัวหน่อยๆนี่เนาะไปใส่นอ
พ่อว่าเขาแล้วจะคอย
ใหญ่กว่าพี่เลิศรักละลูกอย่ากินหลาย
เมื่อยเหรอประกันเมื่อยเหรอ เออ
เออ โตโตกว่าพี่เลิศรักอีก
เอาขาหลังเอาเอา ไป ขาไปขาอยู่
บ่บ่เงือเตะทิมเลยนี่เตะทิมพ่อบ่เก็บ
เกี่ยว กัดอีกกัด เอ้ยอีกกัด
ดาวเตะทิมดาวเตะทิมดาวเตะทิม
เอ้ยอีกกัดมานี่มานี่มานี่
ระวังระวังระวัง
ปั้นไฟนะ ไปข้างไปเป่าโรงพยาบาลเลย
<laughs>
เป่า
เอาให้มาให้กินแล้วบ่ฮู้จักเก็บดาวบอกดาวก็เตะตัวเนาะ
ดีกว่าหันเขา
ช้างมันชอบเล่นไงพี่ อืมกินก็เล่น
กินเล่นนอนเนาะชีวิตนี้ผมมีความสุขจะตาย
<laughs>
กินเล่นนอนไม่มีอะไร
แต่ว่าเวลาเป็นงานมันเป็นนะ อย่างเราไปวัดป่าไงมันเป็นงานของมัน แน่นอน
ชวนพี่ปีไปไหนน่ะฮะ จะชวนพี่ปีไปไหน
มียางเขา
มันเหนื่อยแล้วว่าแม่พอแล้วไหม
น้องก็ลงกับประหยัดลง
ไปไหนไปไหนครับไปไหน ไปไหนครับกลับมากลับมา
เอาเดินล่างอีกสอง
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ชวนกันไปเที่ยวไสอีกเออไปหาเจ้าเด้อ
ให้เราช่องช้างพลายดาวมงคล และช่องดาวเคียงเดือนแฟมิลี่ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
ดาวไปลายนะ เอาดาวมา